ค้นหาเราได้ทาง YouTube นะคะ ใส่ในช่องค้นหาพิมพ์คำว่าสำนักพิมพ์บ้านแม่มด ภาษาไทยนะคะ และก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามผลงานของพวกเราด้วยค่ะ นอกจากนี้เราก็อัปโหลดวิดีโอคลิปโหราศาสตร์ในช่องทางต่างๆนะคะ เช่น Reel TikTok Instagram นะคะ ชื่อภัณธิภร วงษ์จันทร์เพ็ญ สะกดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ภัณธิภร วงษ์จันทร์เพ็ญ โหราศาสตร์ 3 ระบบ plus ในตอนนี้ EP ที่ 46 เราจะคุยเรื่องของความหมายของฤกษ์ทั้งหมด 27 ฤกษ์นะคะ ทั้งนี้ในโหราศาสตร์ 3 ระบบ plus เราได้ทำ EP ที่ 25 คุยกันเรื่องฤกษ์มาแล้วครั้งหนึ่ง แต่คราวนี้เราจะคุยในประเด็นที่ว่า 27 ฤกษ์เมื่อสถิตหรือเจ้าชะตานั้นเกิดในราศีฤกษ์ทั้งหมด 27 ฤกษ์นั้น เราจะพยากรณ์ความหมายอย่างไร พูดกันให้เข้าใจง่ายๆค่ะว่าฤกษ์นั้นหมายถึงวันและก็เวลาที่ดีในการประกอบกิจการหรืองานมงคลต่างๆ ในการหาฤกษ์ทางโหราศาสตร์ไทย เราจะแบ่งออกเป็นฤกษ์บนและก็ฤกษ์ล่าง โดยฤกษ์บนนั้นใช้ดวงจันทร์ เมื่อดวงจันทร์โคจรผ่านราศีต่างๆ ก็จะโคจรผ่านกลุ่มดาวฤกษ์ ดวงจันทร์ใช้เวลาในการโคจรประมาณเฉลี่ยราศีละ 2 วันครึ่ง เมื่อครบรอบทั้ง 12 ราศีหรือครบรอบจักรราศีแล้ว ดวงจันทร์ก็จะโคจรผ่านกลุ่มดาวฤกษ์ทั้งหมดครบ 27 กลุ่ม ทั้งนี้ในการที่เราทำ EP 46 เรากำลังจะคุยกันเรื่องของการพยากรณ์ความหมายของฤกษ์บน โหราศาสตร์ไทยกำหนดใช้ฤกษ์บนทั้งหมด 27 ฤกษ์แบ่งเป็น 9 หมวดฤกษ์ หมวดฤกษ์ละ 3 ชื่อฤกษ์ดังนี้ ทลิโทฤกษ์ประกอบไปด้วย อัศวินี มาคะ มูละ มหัทโน ประกอบด้วย ภารณี บุพพภัคคุนี บุปผา สาลหะ โจโลฤกษ์ประกอบด้วย กัตติกา อุตตรภัคคุนี อุตตรสาหะ ภูมิปาโลฤกษ์ประกอบด้วย โรหินี หัตถะ สาวนะ เทสาตรีฤกษ์ประกอบด้วย มิคศิระ จิตตะ ทนิฏฐะ เทวีฤกษ์ประกอบด้วย อัฏฐระ สาวติ สัปตัพพพิชชัต เพชฌฆาตฤกษ์ประกอบไปด้วย บุนัพพสุ วิสาขะ บุปผาภัททะ ราชาฤกษ์ประกอบด้วย ปุสยะ อนุราช อุตราภัททะ สมโนฤกษ์ประกอบด้วย อสิเศษ เชษฐะ แล้วก็เรวดี ทั้งหมดรวมเป็นฤกษ์บนทั้งหมด 27 ฤกษ์ดังนั้นในการเลือกฤกษ์บนเราสามารถนำไปใช้ในกิจการต่างๆ ดังที่อธิบายไว้ใน EP ที่ 25 แล้วสำหรับต่อไปนี้เราจะเป็นการอธิบายการพยากรณ์ความหมายของฤกษ์ในฤกษ์ต่างๆทั้งหมด 27 ฤกษ์ดังนี้ การที่เราจะพยากรณ์ฤกษ์ต่างๆนั้นเราจะต้องผูกดวงชะตาอย่างถูกต้องโดยที่มีข้อมูลกำเนิดคือมีวันเดือน ปี พ.ศ. แล้วก็เวลาตกฟากเพื่อที่เราจะได้ตำแหน่งหาลัคนาที่ถูกต้องในดวงชะตาและในโปรแกรมหรือว่าในปฏิทินก็จะบอกว่าจันทร์ในวันนั้นสถิตอยู่ที่ฤกษ์ใด การพยากรณ์ทั้งหมด 27 ฤกษ์สำหรับการพยากรณ์ฤกษ์บน ท่านที่เกิดในฤกษ์อัศวินี เป็นคนที่เฉลียวฉลาดหลักแหลมมีพรสวรรค์ชอบแต่งตัวโอ่อ่าหรูหรามีรสนิยมสูงขยันขันแข็งมีชื่อเสียงในวงการสังคม ท่านที่เกิดในฤกษ์ภารณีเป็นคนที่มีขยันอดทนมีความสุขฉลาดเฉลียวทำอะไรด้วยความรอบคอบพิจารณามีความซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นแต่มักจะอาภัพทำให้ห่างพ่อแม่ ได้รับการเลี้ยงดูอุปการะจากผู้อื่นหรือผู้ใหญ่ ท่านที่เกิดในฤกษ์กัตติกาหรือกิตติกาอยู่ในหมวดโจโลฤกษ์เป็นคนที่ถนัดการติดต่อการเขียนการพูดการประพันธ์เป็นนักธุรกิจไม่ชอบอยู่นิ่งชอบไปไปมามาสามารถทำอะไรได้หลายอย่างในคราวเดียวกันแล้วก็มีรูปลักษณะที่ดึงดูดใจเพศตรงข้ามร่างกายสวยงามเป็นคนที่มีผิวพรรณดี ท่านที่เกิดในฤกษ์โรหินีเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังทำอะไรละเอียดรอบคอบประณีตมีความซื่อสัตย์สุจริตมีศีลธรรมมีความหนักแน่นฉลาดมั่นคงรูปร่างสมส่วนฤกษ์ที่ 5 มิขศิระท่านที่เกิดในฤกษ์นี้จะมี สติปัญญาเฉลียวฉลาดมีความสามารถในงานฝีมือเป็นคนใจอ่อนไม่ชอบการโต้เถียงเปลี่ยนใจง่ายบางครั้งใจโลเล มีความอ่อนน้อมถ่อมตน 6. ฤกษ์อัฏฐระ หรือ เป็นหมวดเทวีฤกษ์เป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองค่อนข้างดื้อรั้นมีความหยิ่งยโส มีศิลปะในการเอาตัวรอดอาภัพหรือกำพร้า ในวัยเด็กจะต้องต่อสู้ด้วยตนเอง ไม่ค่อยเห็นอกเห็นใจผู้อื่นส่วนมากมักจะเอาเปรียบผู้อื่น 7. ฤกษ์บุนับพัสสุเป็นฤกษ์ที่อยู่ในหมวดเพชฌฆาตฤกษ์เป็นคนที่พอใจในสิ่งที่ตนเองมี มีความซื่อสัตย์สุจริตตรงไปตรงมามีศีลธรรมมีความมานะพยายามอดทนหนักแน่นมีสมาธิใจกล้าทำอะไรมักจะโดดเด่นเหนือคนอื่นและก็มีใจเด็ดเดี่ยวเข้มแข็ง 8. ฤกษ์ปุษยะหรือหมวดราชาฤกษ์เป็นคนที่มีวาสนาโอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ใจกว้างชอบช่วยเหลือคนอื่นเป็นคนที่มีกริยามารยาทนุ่มนวลรักบ้านชอบศึกษาหาความรู้โกรธง่ายหายเร็วแล้วก็มีคุณธรรม 9. ฤกษ์อสิเศษ อยู่ในหมวดสมโนฤกษ์เป็นคนที่ต้องต่อสู้ชีวิตด้วยความโดดเดี่ยวสมถะเก็บเนื้อเก็บตัวไม่ชอบออกสังคมสันโดษรู้หลบรู้หลีกค่อนข้างเห็นแก่ตัวแบกภาระผู้อื่นเป็นคนตระหนี่ถี่เหนียวรู้จักกินรู้จักใช้ไม่ฟุ่มเฟือยไม่ค่อยมีอารมณ์ร่าเริงค่อนข้างดูเงียบขรึม 10. มาคะฤกษ์ เป็นคนที่เป็นผู้มักน้อยรู้จักประมาณตนรู้จักเก็บหอมรอมริบขยันขันแข็งมีความรู้ชอบศึกษาหาความรู้ใส่ตนนับถือตนเองมีความเชื่อมั่นในความคิดตนเองอยู่เสมอ 11. ฤกษ์บุพคะคุนี ท่านที่เกิดในฤกษ์นี้จะถือว่าอยู่ในหมวดมหัทโนฤกษ์เป็นผู้ที่มีความมั่นคงอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพย์ มีทรัพย์มากถือว่ามีความรู้มีฐานะดีเป็นนักธุรกิจชอบติดต่องานถนัดงานก่อสร้างงานอุตสาหกรรม มีเสน่ห์ต่อคนทั่วไป 12. ฤกษ์อุตตรภักคุนี สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในฤกษ์นี้ จะอยู่ในหมวดโจโลฤกษ์เป็นคนที่ทำอะไรโดยพละการชอบบีบบังคับชอบการข่มขู่การแข่งขันการชิงดีชิงเด่นชอบความเสี่ยงชอบเอาชนะผู้อื่นรักษาผลประโยชน์ให้กับตนเองแล้วก็พอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่แต่ไม่ชอบให้ใครมาเหนือตนเอง ได้รับความมักจะไม่ได้รับความเป็นธรรม แล้วก็ถูกอิจฉาริษยา 13 ฤกษ์หัตถะอยู่ในหมวดภูมิปาโลฤกษ์เป็นคนที่มีหลักฐานมั่นคง มีเงินเป็นทรัพย์สินมีปึกแผ่น การเงินนั้นมั่นคง ชอบสะสมที่ดิน มีความฉลาดหลักแหลม สุภาพเรียบร้อย ชอบงานอาสา ชอบช่วยเหลือผู้อื่น สติปัญญาหลักแหลม ชอบใช้หนี้แทนคนอื่น หุนหันพลันแล่น แต่จะสบายเมื่อแก่ 14 ฤกษ์จิตตะหรือจิตรา อยู่ในหมวดเทสาตรีฤกษ์เป็นคนที่ชอบท่องเที่ยว รักสวยรักงาม ร่างกายสมส่วนมีในตาคม ผิวงาม ชอบความบันเทิง อยู่ในสังคม ชอบการดื่ม การเที่ยวเตร่ตามใจเพื่อนฝูง ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย 15 ฤกษ์สวัติ เป็นเทวีฤกษ์ เป็นคนที่โอบอ้อมอารี วาสนาดี สงบเสงี่ยมเจียมตน มีเสน่ห์ เฉลียวฉลาด สติปัญญาดี พูดจาอ่อนหวาน รักงานศิลปะ เป็นนักดนตรี รักความสวยงาม รักความยุติธรรม 16 ฤกษ์วิสาขะ อยู่ในหมวดเพชฌฆาตฤกษ์ เป็นคนที่เฉลียวฉลาดในการพูด การเจรจา มีศิลปะในการเจรจา ชอบโต้เถียง มานะอดทน มักจะถูกอิจฉาริษยา ชอบการทะเลาะวิวาท ไม่ยอมคน มัธยัสถ์รู้จักใช้จ่าย ไม่ฟุ่มเฟือย ใจคอหนักแน่น 17 ฤกษ์อนุราช อยู่ในหมวดราชาฤกษ์เป็นคนที่ชอบท่องเที่ยว ชอบเดินทาง ไม่ชอบอยู่กับที่ ชอบเปลี่ยนแปลงสถานที่อยู่ เป็นคนดี ชอบเป็นที่ปรึกษาให้คนอื่น มักไกล่เกลี่ยเวลาใครที่ผิดใจกัน ก้าวก่ายในหน้าที่คนอื่น แต่อาจจะขาดความอดทน มักจะต้องอยู่โดดเดี่ยว แล้วก็เก็บตัว ชอบอยู่อย่างสบาย แล้วก็ชอบงานเบาๆ 18 ฤกษ์เชษฐะหรือเชษฐา อยู่ในหมวดสมโนฤกษ์เป็นคนที่ใจดี อารมณ์ดี ใจเย็น บางครั้งโมโหง่าย โกรธง่ายหายเร็ว สันโดษ เพื่อนน้อย ชอบเดินทางคนเดียว สมถะรักความสงบ 19 ฤกษ์มูละ อยู่ในหมวดทลิโทฤกษ์เป็นคนที่มักน้อย จะมีความเย่อหยิ่งถือตัว มีความเป็นอยู่ที่ดี ทรัพย์สินมั่นคง ชอบการสะสมทรัพย์หรือที่ดิน อยู่ในเกณฑ์ที่ฐานะร่ำรวย มีทรัพย์สินและก็เงินทองมาก 20 ฤกษ์บุปผาสาละหะ อยู่ในหมวดมหัทธโนฤกษ์เป็นคนที่สุภาพเรียบร้อย สง่าภูมิฐานยึดมั่นในอุดมการณ์มีฐานะที่มั่นคงได้คู่ครองดีมีความสุขในคู่ครอง คู่ครองมีฐานะดี ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองเป็นนักการค้า มีธุรกิจ ชอบเป็นที่ปรึกษาหารือ และก็ได้คู่ครองที่มีฐานะสมกัน 21 ฤกษ์อุตรสาลหะ อยู่ในหมวดโจโลฤกษ์เป็นคนที่มีวาสนาสูง ชอบการศึกษาหาความรู้ สนใจการเรียนรู้ พยายามมานะบากบั่น ชอบเก็บเงิน มัธยัสถ์ แล้วก็ไม่ชอบใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หาเงินมาด้วยความวิริยะอุตสาหะ ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง มีความกตัญญูรู้คุณ เป็นคนที่มีเสน่ห์ 22 ฤกษ์สาวนะ อยู่ในหมวดภูมิปาโลฤกษ์เป็นคนที่ชอบหาทรัพย์สินเงินทอง ฐานะดีชอบสร้างความร่ำรวย และก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงใจคอกว้างขวาง มีความรู้มีศีลธรรม 23 ฤกษ์ธนิฏฐะหรือคณิฏฐาหรือคณิฏฐะ อยู่ในหมวดเทสาตรีฤกษ์เป็นคนที่มีความกล้าหาญ รักงานศิลปะดนตรีนาฏศิลป์ ชอบคบเพื่อนฝูง ชอบแฟชั่น รักเพื่อนฝูงเป็นชีวิตจิตใจ กล้าได้กล้าเสีย ชอบตัดสินใจด้วยตนเอง ถือว่ามีฐานะที่มั่นคง 24 ฤกษ์สตับพิษสัตว์ อยู่ในหมวดเทวีฤกษ์เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริตเสมอต้นเสมอปลาย มักมีอันตรายจากที่สูง ระวังแผลที่หัวเข่า ชอบการผจญภัย รักเพื่อนฝูง สนใจอะไรแล้วก็จะติดตาม 25 ฤกษ์บุปผาพัทธะ อยู่ในหมวดเพชฌฆาตฤกษ์เป็นคนที่ตระหนี่ถี่เหนียว กลัวความผิด มีความเฉลียวฉลาด มีทรัพย์มาก เป็นช่างฝีมือ มีความโอบอ้อมอารี เห็นอกเห็นใจผู้อื่น มักเอาเปรียบเพศตรงข้าม 26 ฤกษ์อุตราพัทธะ อยู่ในหมวดราชาฤกษ์เป็นคนที่ใจบุญสุนทาน มักใหญ่ใฝ่สูง ประสบความสำเร็จเสมอ มีความสุขกายสุขใจ ชอบโต้แย้ง โต้เถียง มีศิลปะในการโต้ตอบ มีความสามารถเหนือผู้อื่น ชนะศัตรู ให้ระวังแผลที่เท้า 27 ฤกษ์เรวดี อยู่ในหมวดสมโนฤกษ์เป็นคนที่มีชื่อเสียง เป็นที่รักของคนทั่วไป มีสุขภาพแข็งแรง ร่างกายสมส่วน กล้าหาญ อดทน มีสติปัญญา สุขุมรอบคอบ แล้วก็มีตำหนิที่เท้า ทั้งหมดเราจะเห็นได้ว่าการพยากรณ์ฤกษ์บนทั้งหมด 27 ฤกษ์ก็จะมีประโยชน์ในการพยากรณ์ความหมายรวมเข้าไปเมื่อเจ้าชะตาเกิดอยู่ในฤกษ์ต่างๆ ก็หวังว่าการพยากรณ์ทั้งหมด 27 ฤกษ์นั้น ทีมงานได้นำมารวบรวมมาจากตำราครูโหรโบราณ รวมถึงเอกสารที่ดิฉันได้รับจากอาจารย์จันนภาบุญมี ซึ่งท่านเรียนโหราศาสตร์ไทยสากลกับท่านอาจารย์สชัยนันท์ก็ขอกราบขอบพระคุณพร้อมกับรำลึกถึงคุณความดีของอาจารย์สชัยนันท์และอาจารย์จันนภาบุญมี ซึ่งเป็นอาจารย์โหราศาสตร์ไทยสากลของดิฉัน ซึ่งเป็นครูโหราศาสตร์คนแรกในโอกาสจัดทำโหราศาสตร์ 3 ระบบ plus EP 46 นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามผลงานทุกแพลตฟอร์มของสำนักพิมพ์บ้านแม่มด ขอความกรุณากด subscribe แล้วก็เมนูกระดิ่งออเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ